มา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเดิน เข้าไปจุดศูนย์กลางของอ่างเก็บน้ำห้วยสวายจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือเส้นทางนะครับ นี่ อย่างนี้เลย เดินไปอย่างนี้เลย เส้นทาง เดินไปอย่างนี้นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปถึงตรงกลางจะสวยแค่ไหน ที่จริงมันมีทางนี้นะ แต่มันไปไม่ได้ป่ะเดี๋ยวผมพาไป นี่เดินไปเลย แต่ไม่รู้จะติดลมหรือเปล่านะครับ เดินไปอย่างนี้เลย <laughs> ไม่น่าได้เว้ย พอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้น ดินแน่นครับ ดินแน่น เจ็บที่ตอหญ้าเอา นี่ได้อยู่ครับได้อยู่ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็คือได้ละ จะได้เปียกน้ำไหมวันนี้ ได้ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ เกือบไปแล้วครับต้องใช้วิชาตัวเบาครับเดินเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ เราข้ามมาได้แล้ว นี่คือเส้นทางที่ผมเดินมาดู อย่างนี้เลยครับนี่ ผมน้ำหนัก 90 ได้ดิมา ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทางอยู่แต่มันมาไม่ได้ดินี่เดี๋ยวมาพามาดูความสวยผมข้ามมาได้แล้วนี่ ข้ามมาได้แล้ว จากฝั่งนู้นนะครับผมมาจากฝั่งนู้นนะ อ่ะ อันนี้เป็นเนินนะครับ ดูความสวยงาม ทุ่งหญ้า ดูครับ ดู สวยแค่ไหนครับ ยาวสุดลูกหูตาเลย นี่ ดูครับ อย่างสวยเลยครับ สุดลูกหูตาเลยครับ นี่รอบๆ ผมพาดูรอบๆอ่างเก็บน้ำห้วยสวายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอสองชั้น นี่ไม่ต้องไปถึงเขื่อนสิริกิติ์ก็ได้ครับ ที่นี่ก็มีสวยเหมือนกันนี่ ผมพาเดินเลยนี่สวยโอ้ สุดยอด เราเปรียบเสมือนเราอยู่กลางอ่างเลยนะครับเนี่ยเราสามารถมาตั้งแคมป์ตรงนี้ได้เลย นี่ที่นี่เป็นของเรา เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับ มองไปไกลกูเลยครับ สวย ขากลับผมคงไม่กลับทางเดิมละผมกลัวตกน้ำ เดี๋ยวไนกี้จะเปียก ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆครับนู่นจะเดินไปโน่นเลยโน่นพาไปดู รังนกฟลามิงโก้ เดี๋ยวจะวนให้ดู รอบตัวหนึ่งรอบครับ เอาละครับวน คือเวลาที่เรามองไปเนี่ย เราจะเห็นแบบเป็นหญ้าเขียวๆเลยไหมฮะ หญ้าเขียวๆเหมือนเป็นลานทุ่งหญ้าแบบเรียบๆแล้วเขียวๆเนี่ยเหมือนที่เขาฮิตกันใน TikTok นะ แต่ที่นี่ไม่มีแกะแค่นั้นเองมีแต่ควายกับวัว แต่สวยครับ เดินไปได้เลย เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับ ผมอยู่กลางอ่างเก็บน้ำห้วยสวายเลยครับ กลางน้ำเลย ก็จะมีน้ำหลงเหลือนิดหน่อยช่วงนี้น้ำแห้งครับ ไกลๆนู้นจะมีน้ำครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีแห้ง นี่คือกลางน้ำเลยครับ สวยไหมทุกคน ตั้งแคมป์ได้ครับ ย่างมุงย่างหมู แต่ปัญหาคือว่าผมจะกลับไปยังไงเนี่ย เพราะว่าทางข้ามมันขาดแล้วเมื่อกี้นะ แต่ไม่แน่ทางนู้นอาจจะไปได้ ผมยังไม่เคยไป ลองเดินดูก่อน ยังไม่เคยไป ลองเดินดู ดูก่อน สวยครับซ้ายขวา บรรยากาศ บรรยายไม่ถูกครับ ต้องลองมาเอง ใครอยู่ใกล้ๆมาได้ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสองชั้น ก็จะเป็นหญ้าเขียวๆแบบนี้แหละครับ นี่ ตั้งแคมป์ได้นี่สวยให้บรรยากาศดี ดูบรรยากาศ งามบองามบอ นกยางเพียบ บรรยากาศอ่าง นี่ไงถ้ามองไปทางนี้จะเห็นนกยาง เห็นหรือเปล่าไม่รู้ สวยครับ ปกติจะเห็นฟลามิงโก้นะนี่เห็นว่านี่ นกยางครับนกยาง ปกติจะมีฝูงฟลามิงโก้ด้วยครับ แต่เวลาไปใกล้ไม่ได้บินหนีนกยางตัวใหญ่มากเลยนะครับโคตรใหญ่ ตั้งแคมป์ได้ครับ พกอุปกรณ์มาเก้าอี้โต๊ะเตอะ ย่างหมูย่างเนื้อได้ในบรรยากาศสุดยอดครับเลย เบียร์เย็นๆเหมาะ บินไปแล้ว เขตพื้นที่นี้จะมีเหยี่ยวแดงเยอะนะครับเหยี่ยวแดงแต่เราไม่ค่อยได้เห็นมันหรอก ยาก ช่วงน้ำลดก็จะมีชาวบ้านมาจับจองปลูกนาเนี่ยทางไกลๆนู้นขาวๆนะครับปลูกนากัน ปลูกนาในอ่าง ตอนนี้ผมอยู่กลางอ่างเลย สวยครับ เย็นๆออกมาเดินรับลมกำลังกายอ้าวจะเดินข้ามไปยังไงแล้วพอดี ข้ามไม่ได้น้ำขัง จะพาไปดูบ่อน้ำตรงนี้ครับเผื่อไม่แน่จะมีปลาหลงเหลือก็ได้ แต่ไม่น่ามีหรอก <laughs> เปลือกหอยเพียบครับ นี่ ไม่แน่นะนี่ น้ำใสมากเลยครับแต่ไม่มีอะไรครับมีแต่น้ำ บรรยากาศโอ้ยสวย สวยสุดๆ นึกสภาพเนาะ มาตั้งโต๊ะย่างหมูย่างเนื้อกิน เครื่องดื่มมีกีตาร์แล้วก็เพื่อนเนาะเสียงดังได้เต็มที่ครับรับรองไม่มีใครว่าแน่ เอาให้สุดเสียงสุดไมค์ ประหลอดเลย ผมเดินมาจากนู่นครับ น่าจะกิโลนึงอะ2 กิโลแล้วมั้งนี่ ไกลมากหอบแล้วเนี่ย สุดลูกหูลูกตาเลยครับเนี่ยเลือกเอาเลย ตั้งแคมป์นอนได้ครับ สัญญาณโทรศัพท์ดีครับไม่ต้องห่วงวอเตอร์คอร์แจ๋วทรูมูฟแจ๋ว แต่ไม่มีไฟฟ้าพกแบตเตอรี่สำรองมาด้วย แต่แจ๋วครับ บรรยากาศ ไกลนู่นก็สวยๆครับ นี่มองไปทางโน้นเนี่ยขาวๆเยอะๆเนี่ยเขาปลูกข้าวกัน ชาวบ้านพอน้ำแห้งเสร็จปุ๊บเขาก็มาปลูกข้าว แต่ไม่รู้ผมจะเดินไปถึงไหม หอบแล้ว โอเคขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลสองชั้น มาได้ครับช่วงนี้น้ำยังแห้ง ตั้งแคมป์ได้บรรยากาศสวยครับ สวัสดีครับ